อ้างาบ อ้าเงยนะเจ้า อ้างาบ อ้าเงย เป๋นภาษาเหนือนะเจ้า เป๋นภาษาเหนือนะเจ้า อ้างาบ อ้าเงย เป๋นภาษาเหนือ มีความหมายตรงกับภาษาไทยก็คือ ผะงาบผะงาบนะ มันจะได้ยินว่ามันมาตรงกันเฉพาะกำว่างาบนี่แหละนะ ถามว่าเป็นอาการแบบไหนนะเจ้า อ้างาบอ้าเงยจะใช้เฉพาะในผู้ป่วยหรือว่าคนตี้บ่สบายนะเจ้า ผู้ป่วยหรือคนตี้บ่สบายเนี่ย ถ้ามีคนบอกว่าไปแอ่วหาคนตี้ป่วยตี้ไข้ เพราะว่าเปิ้นอาก๋านบ่ดี เปิ้นอ้างาบอ้าเงยแล้ว ก็หมายถึงว่าอาการเขาแย่หรือว่าทรุดนั่นเองนะ อันนี้ยังเป็นภาษาที่ใช้ ณ ปัจจุบันอยู่นะคะ กำว่าอ้างาบอ้าเงยก็หมายถึงป่วยหนักนะ ถ้าอยู่โรงพยาบาลก็ห้องวิกฤตเลย หรือว่า ICU เลยนะเจ้า อันนี้จะใจ๊เฉพาะสำหรับผู้ป่วยนะ ใช้ตั้งแต่สมัยโบราณมาจ๋นถึงทุกวันนี้นะ ถ้าในภาษาไทยหรือภาษาราชการเปิ้นก็อาจจะบอกว่าป่วยหนักนะ อาการแย่ อาการทรุดนะ แต่กำเมืองนะเจ้า ใจ๊หลายจังหวัดนะเจ้า กำว่าอ้างาบอ้าเงยนะ ก็เป๋นภาษาเหนือในโบราณ และยังมีใช้อยู่จ๋นถึง ณ ปัจจุบันนี้นะเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามาทางภาคเหนือนะ แล้วได้ยินว่า เออ เนี่ยไปเยี่ยมญาตินะ อ้างาบอ้าเงยแล้ว ก็คือเขาไปดูใจแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคำนะคะ อันนี้ก็เป็นคำเดียวนะ ที่มีความหมายนะคะ ในภาษาไทยนะคะ ก็คือ ผะงาบผะงาบนะคะ ป่วยหนักนะคะ หรือว่าอาการแย่สำหรับการเจ็บป่วยของผู้ป่วยรายนั้นนั่นเองนะคะ วันนี้นะเจ้า ก็บอกเลยนะเจ้าว่าคลิปนะเจ้า ภาษาเหนือวันละคำตี้เจ้าทำขึ้นมาเนี่ยนะ ก็เพื่อนะเจ้าที่จะอนุรักษ์รักษานะเจ้า ภาษาถิ่นภาษาเหนือเอาไว้นะเจ้า ในอนาคตข้างหน้าเกิดมันสูญหายไปนะเจ้า แล้วเจ้าก็ถือว่าเป็นก๋านแนะนำและเผยแพร่นะเจ้า ภาษาพื้นบ้าน ภาษาถิ่น ภาษาเหนือนะเจ้า ออกไปหื้อยังกับคนข้างนอกนะเจ้าเนาะ ตี้เปิ้นบ่ใจ้คนภาคเหนือนะเจ้า เป๋นกำบางกำเนี่ย อย่างพวกอ้างาบอ้าเงยเนี่ย อาจจะบ่ค่อยได้ยินนะเจ้านะ เพราะว่ามันจะหมายถึงคนป่วยหนักนั่นเองนะ เป๋นผู้ป่วยหนักซึ่งมีอาก๋านแย่นะเจ้า อาก๋านวาระสุดท้ายนะเจ้า ตี้จะมีชีวิตอยู่นะเจ้า วันนี้ใผเข้ามาชมก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้า คลิปนี้นะเจ้า ก็หื้อมาดูบรรยากาศนี่ อันนี้เนาะ เฮาบ่ได้ไปดูผู้ป่วยหรือบ่ได้ไปถ่ายในโฮงบาลนะเจ้าเนาะ เฮาก็ถ่ายเอาต๋ามวิวทิวทัศน์ต๋ามธรรมชาตินี่แหละเนาะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า